วันนี้เรากำลังขยายพันธุ์บอนสีฮกหลง สวยๆนะคะ กระถางขนาดเท่าไหร่
หกนิ้ว
หกนิ้ว กระถางขนาดหกนิ้ว
นี่นี่นี่
พอเราแยกหัวแล้วเราก็รดน้ำนะคะ อันนี้คือการแยกหัวออกมาลูกๆออกมานะคะ ส่วนต้นแม่เราจะเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ อาจจะตัดดัดทรงนิดนึง เราจะนำต้นแม่ไปไว้ที่เดิมนะคะ
อุ้ยอันนี้คือหักหักมันหน่อย